นะพี่น้องมาเก็บลูก เนี่ย แกงส้ม เขาเรียกลูกอะไรนี่ เคยเอาไปแกงส้มแล้ว แซ่บอยู่ เปรี้ยว เปรี้ยว ขึ้นเต็มเลย เห็นเขาไปแกงส้มแล้วก็เก็บไปแกง ใส่เยอะไม่ได้ เปรี้ยว เนี่ย ขึ้นอยู่ข้างคลองนี่ คลองข้างคลองนี่นะ ลูกก็กำลังกินเลย ชิมดู อื้อหือ เปรี้ยว เปรี้ยว อื้อหือ เปรี้ยวปี๊ดเลย แกงส้มอร่อย แต่อย่าใส่เยอะ เยอะเนี่ย ดอกขึ้นเต็มเลย รสชาติจะออกเปรี้ยวมากเลย กินกับน้ำพริกคือดีๆ ลูก นี่ลูกแก่แล้ว พอได้อยู่ ขึ้นเต็มเลย ข้างคลอง เนี่ย เป็นเครือ เป็นเครืออย่างเงี้ย ใครรู้จักไหมเนาะ ลูกอะไรเนี่ย แต่เคยเอาไปแกงแล้วเที่ยวหนึ่ง แกงใส่ปลากะพงอร่อย องุ่นป่า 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 เต็มเลย แต่ไม่เอาเยอะหรอก ประมาณนี้แหละ พอได้แกง เยอะอยู่ พอแล้ว เปรี้ยว มีดอกอะไรสวยๆ ด้วย ธรรมชาติ ธรรมชาติ มานี้นะครับ เก็บองุ่นป่าไปแกงก่อน ขอบคุณทุกการรับชมนะครับผม สวัสดีครับ